ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนมีนาคม ซึ่งจะมีดวงดาวต่างๆได้มีการโคจรโยกย้ายนับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 14 จะมีดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าสู่ในราศีมีน จึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน ในช่วงนี้ท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ของเดือนธันวาคมนี้ ให้ท่านเข้ามารับฟังดวงของท่านได้ ในช่วงนี้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง แต่ถ้าหากว่าท่านใดไม่ทราบหรือว่าไม่รู้วันเดือนปีเกิดของท่าน ท่านก็สามารถเข้ามารับฟังกันได้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ นับตั้งแต่ในช่วงของเดือนมีนาคม ตั้งแต่วันที่ 14 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมีนนั้น ชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวในช่วงนี้อาจจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวของเรา ในเรื่องของการเจ็บป่วยหรือว่าอาจจะมีการกระทบกระเทือนเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกต้องระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้ อาจจะไปเหนือไปใต้อาจจะไปติดเชื้อมาจากผู้อื่นได้ท่านระมัดระวังไว้จะเป็นการดีสำหรับท่านที่ออกไปทำงานนอกบ้านหรือว่านอกสถานที่ในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกภายในช่วงของเดือนมีนาคม บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรือว่าไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การงานที่ท่านทำอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวม หรือท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าเอกชนก็แล้วแต่ ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในหมู่คณะที่ทำงานด้วยกันก็เป็นไปได้บางคนก็มีการอิจฉาริษยาตาร้อนไม่อยากให้แต่ละคนนั้นได้มีดีเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังการชิงดีชิงเด่นหรือว่าชิงไหวชิงพริบกันในช่วงนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนมีนาคมนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการคบคนอีกเช่นเดียวกัน อันนี้เรารู้แต่หน้าไม่รู้ใจเขา เราคบเขาไปเขาอาจจะไม่จริงจังอะไรกับเราก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการคบคนการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ท่านระมัดระวังจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรือจะมาชักชวนให้เราไปเข้าหุ้นเข้าส่วนร่วมกัน ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้อาจจะมาหลอกลวงให้ตัวท่านนั้นต้องเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีการเงินการทองถือว่า มันเป็นของที่เรียกว่าไม่ดีถ้าหากว่าเราให้เขาไปแล้วเวลาเราเอาจะเอาคืนเขาก็อาจจะไม่ให้หรือบอกว่าเราไม่มีบ้างอะไรบ้างอาจจะทำให้เราต้องมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้อย่าให้ใครเขายืมจะเป็นการดี ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 16 ดาวพระพุธนั้นก็จะเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนมีนาอันนี้ให้ชาวราศีพิจิกนั้นขยันหมั่นเพียรหรือว่าจะทำอะไรท่านตั้งอกตั้งใจ ทำท่านจะได้สิ่งของนั้นๆอาจจะมีการลงทุนไปแล้วท่านก็จะมีกำไรที่งดงามไม่ว่าท่านจะลงทุนในของเล็กของใหญ่ก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภนับตั้งแต่วันที่ 16 เป็นต้นไป ของเดือนมีนาคมในช่วงนี้ถือว่าดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมชาวราศีพิจิกก็จะมีความเบิกบานมีความสดใสเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการงาน การงานอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆจะเป็นงานที่ดีเหมาะกับตัวของท่านท่านทำแล้วก็จะมีชื่อเสียงใครเห็นใครชมใครเห็นใครก็นิยมยกย่องกันอยู่เสมอ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นมีจุดยืนที่ดีและเป็นจุดยืนที่โดดเด่นอีกต่างหาก สำหรับท่านใดที่เคยว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะมีงานทำอย่างสม่ำเสมอชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ท่านเป็นคนบุกเบิกเป็นคนลุยงานท่านจะไม่เคยย่อท้อเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินนั้นชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ในเรื่องของการงานก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนนั้นไปทำงานรับจ้างนอกสถานที่ต่างถิ่นต่างแดนก็มีบางครั้งก็เป็นเดือนๆถึงจะได้กลับมาแต่ท่านก็ยังมีความรักที่สดชื่นและมีความสดใส ทำอะไรก็มีความปรึกษาหารือกันท่านก็จะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาจุนเจือ ครอบครัวของท่านนั้นให้มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความสุขสนุกสนานไปเกี่ยวกับในเรื่องของการงานที่ท่านทำในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 นี้นั้นในท่านระมัดระวัง เกี่ยวกับในเรื่องของการเจ็บหัวปวดท้องอาจจะเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคนในบ้านหรือบริวารที่ท่านปกครองหรือว่าดูแลอยู่ในช่วงนี้ท่านระวังไว้ อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงของปลายเดือนมีนาคมนี้ชาวราศี พิจิกนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ดีในช่วงของวันที่ 27 ที่ดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีสิงห์ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้น อาจจะมีการหลอกลวงเราหรือว่ามากอหกเราเกี่ยวกับในเรื่องของการงานหรือว่าสิ่งของที่จะเอามาให้เรา อันนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของสิ่งของต่างๆ อาจจะมีการล้มเหลวเกี่ยวกับทำสัญญาอะไรอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้อาจจะมีการคืนหรือว่าคำสัญญานั้นอาจจะไม่ดีจะไม่ตรงรอยที่เราคำนวณหรือว่าเราเล็งเอาไว้เพราะฉะนั้นในเรื่องการเซ็นสัญญาอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ให้ท่านผ่านหรือว่าให้ท่านละเว้นไว้จะเป็นการดี แต่ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีท่านที่เกิดอยู่ในราศี พิจิกในช่วงนี้การงานนั้นถือว่าดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านอีกเรื่อยๆท่านจะทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางทีบางท่านนั้นชอบลงทุน เกี่ยวกับการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนค้าขายหรือจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีความก้าวหน้าพัฒนาไปในทางทิศที่ดีในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นก็มีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอท่านอยากได้อะไร ในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นปรารถนาดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นท่านจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอหยิบจับอะไรก็ไม่เป็นเงินเป็นทองแต่ต่อจากนี้ไปท่านทำอะไรก็จะได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียง มีเงินมีทองเข้ามาเต็มกระเป๋าในช่วงนี้ถือว่าดวงการเงินการงานก็อยู่ในจุดยืนที่ดีงานที่ท่านทำนั้นก็จะเป็นงานที่ดีเป็นงานประจำอีกด้วยท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้ ก็จะมีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆท่านจะได้เป็นใหญ่เป็นโต ต่อไปท่านจะได้เป็นผู้นำของชุมชนอีกในช่วงนี้ ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดี เรามาดูย้อนหลังซิว่าเป็นอย่างไรในเรื่องก่อนนั้น ในเมื่อก่อนนั้นดวงชะตาของเรานั้นจะไม่ค่อยดีในช่วงของปีที่ในช่วงของเดือนที่แล้ว หยิบจับติดขัดอยู่เสมอจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินคนรักคนใคร่ในช่วงก่อนนั้นก็งอแงเรียกว่าพูดอะไรก็จะมีการหึงหวงและมีการจับผิดเราอยู่ในช่วงก่อนนั้นถือว่าคนรักไม่ให้ความร่วมมือและไม่ให้กำลังใจเราบางทีบางครั้งเราก็นึกเบื่อหน่ายอยากจะมีการโยกย้ายหรือว่ามีการถอนตัวออกแต่ก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถึงได้บอกให้คิดดูให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปถ้าหากว่าตัดสินใจผิดก็คิดจนตัวตายฮะเหมือนกับปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลายเพราะฉะนั้นการมีคู่ครองนั้นให้ท่านมองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้แต่ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ต่อไปนี้ก็ถือว่าดวงการงานการเงินความรักของท่านก็จะมีความโดดเด่นมีความหมายที่ดีเกิดขึ้นการงานท่านก็จะมีงานทำที่ดีท่านเคยรอคอยงานอะไรไว้ในช่วงก่อนนั้นในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการและมีความปรารถนาการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายหยิบจับอะไร ในช่วงต่อไปนี้ก็จะมีผลดีจะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านมาแรงทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการในช่วงต่อไปนี้ท่านจะได้เงินเดือนที่ดีได้มีโบนัสและจะมีบริวารอีกมากมายท่านเป็นคนที่เจ้านายรักอีกแต่หากเป็นคนที่ไว้ใจ เจ้านายก็ไว้ใจส่งเสริมท่านมีการอุดหนุนท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็มีความสำเร็จการเงินการทองนั้นถ้าหากว่าท่านบกพร่องหรือว่าไม่พอ จับจ่ายใช้สอยท่านก็สามารถเบิกและก็ขอบอกเจ้านายได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการงานการเงินถือว่าท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นดีพร้อมอยู่แล้วท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้ วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟัง เมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็ขอความกรุณาช่วยกดติดตามไว้ เรามีคลิปใหม่ๆ อีก เราจะได้เข้ามาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไป การดูดวงนั้นบางทีก็ตรง บางทีก็ไม่ตรง ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราอีกเช่นเดียวกัน เราดูเป็นรายส่วนรวม เราไม่ได้ดูเป็นรายส่วนตัว เพราะฉะนั้นย่อมจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกัน ฟังกันแล้วขอให้ท่านโชคดีกันทุกคน เอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี